สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด สิบเพลงรักชาติที่หมายถึงประชาชน ฝากถึงคนที่คุณก็รู้ว่าใคร จากกรณีกรมกิจการพลเรือนทหารของกองทัพบก จัดกิจกรรมประกวดบทเพลงรักชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชิงเงินรางวัลรวมมูลค่ากว่า สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท พร้อมโล่รางวัล และใบประกาศเกียรติคุณ โดยระบุในวัตถุประสงค์ว่าเพื่อเสริมสร้างจิตสำนึก ความรักต่อสถาบันหลักของชาติ รวมทั้งให้ประชาชนเข้าใจถึงความเสียสละของเหล่าทหารในการปฏิบัติหน้าที่ปกป้องอธิปไตยและการช่วยเหลือประชาชน ตลอดจนเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่บุคลากรของภาครัฐและประชาชนจิตอาสาในการปฏิบัติภารกิจเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ผ่านบทเพลงที่มีความหมายประกอบแนวดนตรีสมัยใหม่นั้นเมื่อพิจารณาจากหัวข้อและคำอธิบายการประกวดของกรมกิจการพลเรือนทหาร คำว่าเพลงรักชาติเน้นไปที่สถาบันหลักอย่างชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ หรือแม้แต่กองทัพเอง อย่างไรก็ตาม ท่ามกลางการเคลื่อนไหวของกลุ่มเยาวชนหรือกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าราษฎร เมื่อช่วงปีที่ผ่านมา มีความพยายามชูความหมายของชาติอีกแบบที่หมายถึงประชาชนซึ่งมีความหมายต่างไปจากชาติและความรักชาติในนิยามแบบเดิม ในโอกาสนี้จึงขอหยิบยก สิบ เพลงที่มักถูกร้องไปกับการเคลื่อนไหวของกลุ่มราษฎรมานำเสนอในความหมายของเพลงรักชาติดังนี้ หนึ่ง ประเทศกูมี Rap Against Dictatorship เพลงประเทศกูมี เป็นเพลงสะท้อนปัญหาของประเทศนี้ ตั้งแต่การปราบปรามประชาชน การยึดอำนาจรัฐประหาร และการทุจริตคอร์รัปชัน เป็นเพลงสะท้อนปัญหา สิทธิเสรีภาพการพูด การวิจารณ์ ในสังคมนี้ สอง คนที่คุณก็รู้ว่าใครวงสามัญชน เป็นเพลงที่เล่าถึงการปลดโซ่พันธนาการของคนที่ถูกกดขี่จากคนที่รู้ว่าใคร พอกันทีกับขนบธรรมเนียมที่สร้างขึ้นมา ถึงเวลาที่จะรื้อระบอบ แม้ต้องแลกด้วยชีวิต สาม ตู่ปะ ต่างแบดวอยซ์ เปรตปะ Audio Remix กัน การัน เพลงตู่ปะ เป็นเพลงแรปที่ใช้ทำนองจากเพลงเปรตปะมาแปลงเนื้อร้องใหม่ เล่าเส้นทางชีวิตของประยุทธ์ จันทร์โอชา จากทหารที่ทำรัฐประหารเข้ามา จนได้เป็นนักการเมืองในสภา และทีเด็ดของเพลงนี้คือ การเล่าเรื่องตอนประชุมสภา ประเด็นปัญหาต่างๆ ที่สสถกเถียงกันในสภา เอามาร้องแบบเล่นเองตบมุกเอง ถือเป็นเพลงที่มีชื่อนักการเมืองเยอะที่สุดก็ว่าได้ สี่ ไม่มีคนบนฟ้า เดโม ที underscore ศูนย์สี่เจ็ด เพลงไม่มีคนบนฟ้า เป็นเพลงที่เสนอถึงความเสมอภาคเท่าเทียมกันของประชาชนและเสรีภาพการพูด ห้า กล้ามาก เก่งมาก ขอบใจ เป้ง สุรเชษฐ์ ฟีเจอริง ไผ่ดาวดิน ฮอกแฮกเกอร์ เพลงกล้ามาก เก่งมาก ขอบใจ เพลงป๊อป สดใส เอ็ม วี น่ารัก ที่นำแสดงโดยกลุ่มแกนนำคณะราษฎร เป็นเพลงของคนที่ตาสว่าง และจะไม่ยอมกลับไปรักเธออีกต่อไป หก ไม่รักนะ ระวังติดคุก ไฟเย็น เป็นเพลงเชิงเสียดสีสังคมที่ต้องการให้คนรักสถาบัน ผ่านการใช้กฎหมายอย่างรุนแรง และจำนวนมากถูกคุมขังระหว่างดำเนินคดี โดยที่ยังไม่มีคำพิพากษาด้วยซ้ำ เจ็ด ปฏิรูป Reform Recolor Grade Re-upload Rap Against Dictatorship เพลงสะท้อนวาทกรรม หรือข้ออ้างการเข้ามาปฏิรูปประเทศจากปัญหาต่างๆของคณะรัฐประหาร แต่กลับสร้างปัญหาต่างๆเอง แปด ด้วยความเคารพ ภูมิจิต เพลงที่เตือนสติผู้ใหญ่ว่าอย่าหลงในอำนาจ สิ่งต่างๆที่เคยสืบทอดกันมาอาจไม่ใช่สิ่งที่ถูก และบอกคนรุ่นใหม่ อย่ายอมจำนนเพียงเพราะผ่านประสบการณ์ต่างๆมาน้อยกว่า จงสู้เพื่อตัวเอง เก้า one two three four five I love you The Bottom Blues เป็นเพลงที่แต่งและร้องโดย แอมมี่ the bottom blues เป็นเพลงของคนคลั่งรักที่มีความสุขมากเมื่อได้อยู่กับใครสักคน เพลงนี้ปล่อยให้ฟังครั้งแรกตอนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพลงนี้คือเพลงที่ถูกร้องมากที่สุดในม็อบ โดยมีการแปลงเนื้อหาบางท่อน จนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพลงนี้เป็นเพลงที่ถูกแจ้งจับข้อหามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง สิบ อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ วงสามัญชน เพลงที่หากบอกว่าเมื่อชาติหมายถึงประชาชน ความมั่นคงของชาติคือความมั่นคงของประชาชน ที่สามารถมีชีวิตอย่างมั่นคง ผ่านระบบสวัสดิการทั่วหน้า อย่างรัฐสวัสดิการ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากประชาไทย อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ